วันนี้เราจะมาต้มนะครับ ต้มยำปลาซาดีนกันนะครับ พูดโกโก้คือปลากระป๋องแล้วครับ เครื่องก็จะมีผักชีผักชีฝรั่ง มี ตะไคร้นะครับ มีข่า ใบมะกรูด แล้วก็จะมีนะครับ วันนี้ใส่เห็ดนางฟ้า วันนี้เห็ดนางฟ้ากิโลละ สองร้อยแพงมากครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมกัน ครับ ใบมะกรูด ฉีกกลึ่งครึ่งกลางนะครับ ฉีกกลึ่งกลางอย่างนี้ เพื่อให้มันแตกกลิ่นหอมนะ แล้วก็ ต้องใส่ ข่านะครับ ล้างน้ำอย่างดีแล้วนะครับ ใส่ข่า จะทุบก็ได้นะครับ ทุบซะหน่อยหนึ่ง จะได้ออกกลิ่นออก แล้วก็ใส่ตะไคร้นะครับ ตะไคร้ก็ทุบซะหน่อย แล้วก็สำคัญคือผักชีฝรั่งนะครับ ต้องล้างดีๆนะครับ เพราะเขาใช้สารเคมีเยอะ หั่นผักชีฝรั่ง เตรียมไว้ครับ ชีฝรั่งหรือผักชีหนามเนี่ยนะครับ โอเค เราเตรียมถัดไปครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็มีหอมแดงนะครับ เพิ่มมาแล้วก็ มีมะเขือเทศนะครับ สองลูกครับ เพื่อให้น้ำมันมีรสชาติหวานๆมะเขือเทศสองลูกนะครับ มะเขือเทศ มันจะออกรสเปรี้ยวๆธรรมชาติ ไฟครับ แล้วก็ใส่หอม ข่า ตะไคร้นะครับ ลงไป คั่วสักหน่อยหนึ่งให้มีกลิ่นหอม ใบมะกรูดยังไม่ใส่นะครับ คั่วสักนิดนึง ให้มันมีกลิ่นหอม สมุนไพรแตกกลิ่นหอมแล้วนะครับ หัวหอมจะใสๆแล้วนะครับ ก็เทน้ำลงไปเลยนะครับ เทน้ำลงไปเลย เทน้ำไปประมาณสักลิตรหนึ่ง ประมาณลิตรหนึ่งครับ แล้วก็ เติมเกลือป่นลงไปสัก หนึ่งช้อนชา แล้วก็ปิดฝาหม้อนะครับ รอให้น้ำเดือดก่อน พอน้ำเดือดนะครับ ก็ใส่ใบมะกรูดไปแล้วนะครับ ก็ใส่ปลากระป๋องไปเลยนะครับ เทไปทั้งกระป๋องเลย วันนี้น่าจะต้มสักสามกระป๋อง ไม่ได้เอาน้ำออกนะครับ ปลากระป๋องก็จะมีความเค็มอยู่นะ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ ใส่มะเขือเทศ ลงไปเลย น้ำเยอะหน่อยนะวันนี้ เหลือก็ให้หมานะครับ ไม่เป็นไร ปิดฝาให้น้ำเดือดอีกรอบนะครับ ครับ น้ำเดือดอีกรอบนึงนะครับ ก็ใส่เห็ด นางฟ้าที่เราล้างแล้ว แล้วก็ดอกใหญ่ก็ฉีกออกนะครับ ลงไปเลย นะครับ รอให้เดือดอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็ดนางฟ้าโลละสองร้อยนะวันนี้ ปิดฝารอให้เดือดอีกรอบนึงครับ เดือดแล้วนะครับ ก็เอาพริกแดงจินดาที่โขลกนะครับ ใส่ลงไป ตามชอบนะครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับ อันนี้ก็กะว่า จะเผ็ดพอดีนะ ไม่มั่นใจนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ ใส่ผักชีน้ำลงไปเลย ผักชีฝรั่งเนาะ ชื่อโกมากผักชีฝรั่ง พอเสร็จนะครับ เคล็ดลับของการทำ ปลาซาดีนต้มยำนะครับ ก็คือ เราจะ ไม่ปรุงตอนตั้งไฟนะครับ เราจะปรุงหลังจาก เสร็จแล้วนะครับ เราปิดไฟ